ที่เห็นอยู่บนฐานนี้นะครับเป็นทีมงาน3เทพครับ สิได้หน่อยได้หลายนะครับโปรดติดตามไปพร้อมๆกันครับ3เทพครับ
ลุ้นกันไปนะครับลุ้นกันมากโดยหลายโปรดติดตาม
เชิญกันนั้น ได้ละดังแล้วดังแล้ว เอาเชิญอายดอกคุณ
เป่าก็เริ่มชัดเจนแล้วนะครับ ต่อสายไฟไว้เนี่ยเด้อสายไฟ ควันเกิดออกมาอีกนะครับ เกิดตัวขาวแจ้งนี่นะครับเด็ก โอ้ยคือบอลยิงเนาะ
ครับ
บางจังหวะก็มีความเบา มาหอดตอนนี้เบาแล้วนะครับขวางจะเต็มลำ หางโกงรับลมดีเหลือเกิน
บอกไปไม่ได้
ฮะ
บอกไป
เบาเลยว่ะ
ไล่ปฏิ
ขอโยกผมเคลื่อน
ไล่20 55
หมุนรอบ ตัวเองเบาๆนิ่มๆ
180ผ่านไป
อีกประมาณหนึ่งว่าจะผสมผักขาวจุดน้อยๆนะครับ
ลงไหว
เป็นโตขาวขาวจุดน้อยๆนะครับ
คิวต่อไปจะขยับเลยนะครับ
อีกจะไม่จะขึ้นตัวเขาขาวไล่ขวางนะครับขาวยังไงไล่ขวาง เขากลางขาวไล่ ออกจากขาวไล่มาปาดน้ำเงินพื้นเดียว โอ้ยเบาคักบาด
แน่นอนของเพิ่น
บาดน้ำเงินมาตรงนี้จะเป็นฝาขาวบางๆขาวนวล ออกมาจะเป็นขาวไร้ขวางนะครับขาวไร้ขวางค่อยๆเอาบนเวลานะเด้อลงดิด
ผม60กับผ่านแล้ว
โอ้ยออกมาขาวแจ้งๆนะครับขาวแจ้งๆด้านบน โอ้เบาเหลือเกิน สุดยอด อะไรเวลาไปเรื่อยๆได้ไหม
80กับผ่านแล้ว โอ้ยเขาก็หูละ
อีกประมาณหนึ่งว่าจะกระทบผ้าขาวก้อนน้อยๆไร้ขวางนะครับ นั่นเคลื่อนตัวขาวๆน้อยๆลงดีเบาดี
300ผ่านไป ยังสูงอยู่เด้อ
โอ้เบาครับ ขาวเป็นเส้นน้อยๆนะครับเป็นจุดๆ ไปน้ำลุ่มเลยบัก โอ้นั่นมองขาวๆเป็นชั้นเป็นชั้น เอาอะไรเวลาไปไหน
30กับพันแล้ว
ทางนี้ติดกล้องนะครับ
ครับผม
ขาวขีดขวางแล้วก็มองเหลืองๆนะครับนั่น มอง
ตาเต้าทั้งพี่ชัดเจนด้วยอายเด้อ
ทางพี่ก็ชัดเจนแต่ว่าอยากส่องกล้องมีอะไรไหม
เอาเลย
พี่น้องเบิ้งนะครับนั่นมองตาเหลืองๆนะครับ โอ้ยมันไปตามลม
55กับพันแล้ว60ผ่านไป
ด้านขวาของกลุ่มควันบั้งไฟจากบ้านไหนอยู่หัน ด้านขวามือออกมาประมาณ3 วา แล้วก็จะเป็นฝาเท่า เท่าก้อนบน แล้วก็มาขาวเหลือง เคลื่อนตัวขาวฝาเท่า ออกมาจะไม่เท่า เป็นเส้นร้อยขวาง เอาอะไรเวลาไปทำได้
400ผ่านไป
เอาทั้งใต้เอาเลยบ้าน เลยไปทั้งใต้
เรียบตุ้ม410คะแนน
โอ้ยอ่านเวลาก็จะ